ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เบอร์นาร์ดเอลโนทราบดี ด้วยฐานะ ภูมิหลัง ความแข็งแกร่งทางธุรกิจและการเงินของเย่เฉินปัจจุบัน เขาคงไม่สนใจเงินหนึ่งหรือสองพันล้านดอลลาร์ แม้แต่การเพิ่มศูนย์เข้าไปยังไม่เพียงพอให้เขาเหลือบแล มอบสองเกาะให้เขาไม่นับเป็นความหมายใด แค่มอบหนึ่งหรือสองพันล้านดอลลาร์เขาคงไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่เบอร์นาร์ดเอลโนคิดในใจ โดยพฤตินัย เย่เฉินเป็นเจ้าของวังว่านหลง เช่นนั้นตนเองน่าจะมอบเงินให้วังว่านหลงใช้จ่าย เมื่อแบ็ควอเตอร์ล่มสลาย วังว่านหลงจะพบโอกาสใหม่ในการพัฒนาตนเองแน่นอน การบริจาคเวลานี้จะช่วยวังว่านหลงพัฒนาความแข็งแกร่งได้รวดเร็ว ความจริงวังว่านหลงไม่ขาดแคลนเงินทอง เย่เฉินมอบผลประโยชน์ระยะยาวจำนวนมาก มีรายได้มหาศาล วังว่านหลงลงทุนทั้งหมดในการก่อสร้างรากฐาน แม้แต่เครือข่ายดาวเทียมสื่อสารกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ อย่างไรก็ตาม เมื่อพูดถึงการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน มีเงินให้ใช้จ่ายมากดีกว่ามีน้อย เช่นเดียวกับการวางผังเมือง หากมีเงินมากพอ การสร้างถนนให้กว้างที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ย่อมดีกว่าเสมอ เมื่อเห็นเบอร์นาร์ดเอลโนมีความจริงใจ เต็มใจมอบเงินให้ เขายิ้มพลางกล่าวว่า ดี ในเมื่อคุณมีน้ำใจเช่นนี้ ฉันขอเป็นตัวแทนวังว่านหลงกล่าวคำขอบคุณ เบอร์นาร์ดเอลโนถอนหายใจด้วยความโล่งอก กล่าวว่า คุณเย่ คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจ คุณช่วยฉันไว้มาก สมควรที่ฉันจะแสดงความขอบคุณบ้าง คุณไม่รังเกียจว่าฉันต่ำต้อยยากจน ฉันยินดีมาก เย่เฉินยิ้ม ถามเขาว่า ตอนนี้รัฐบาลอเมริกันคงเกลียดคุณเข้ากระดูกดำ คุณมีแผนทำอะไรต่อไป เบอร์นาร์ดเอลโนรีบกล่าวว่า เรียนคุณเย่ ฉันวางแผนอยู่ที่นี่ต่ออีกหลายวัน ร้านค้าทั้งหมดต้องปิดตั้งแต่พรุ่งนี้ ฉันจะจัดประชุมร่วมกับผู้บริหารชาวอเมริกันทั้งหมดเพื่อติดตามผล จะติดต่อสื่อมาประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น ฉันคาดว่าบ่ายวันนี้รัฐบาลอเมริกันจะแถลงข่าว ประกาศจะจัดการกับแบ็ควอเตอร์อย่างไร ถ้าพวกเขาจริงใจ ฉันจะหยุดเรื่องนี้กลับฝรั่งเศสภายในสองวัน ถ้าพวกเขาไม่จริงใจพอ ฉันจะสู้กับพวกเขาจนถึงที่สุด เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า ความกล้าหาญของคุณน่ายกย่องมาก จริงสิ อย่าลืมเปิดร้านทั้งหมดไว้จนถึงเที่ยงคืนคืนนี้ คุณอยู่ที่แมนฮัตตันนิวยอร์กไม่ใช่หรือ คงดีที่สุดถ้าคุณหาร้านค้าใหญ่ที่สุดในแมนฮัตตัน จากนั้นไปร่วมงานด้วยตัวเอง ให้สื่อช่วยกระพือข่าว ก่อนเที่ยงคืนนี้ ร้านค้าทั้งหมดของคุณน่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จำนวนเงินอาจไม่มากสำหรับคุณ แต่เมื่อสินค้าขายหมดเกลี้ยง คุณและกลุ่มบริษัทของคุณจะเข้าสู่การค้นหายอดนิยมอีกครั้ง ยอดขายทั่วโลกของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เบอร์นาร์ดเอลโนตกตะลึง คิดว่าเย่เฉินทราบเรื่องที่ตนเองคิดจะทำต่อไปได้อย่างไร อย่างไรก็ตาม เขาแซงทำเป็นประหลาดใจ พูดว่า โอ้ คุณเย่ ความคิดนี้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณมากสำหรับคำแนะนำ ฉันจะคว้าโอกาสนี้ไว้สร้างกระแสแน่นอน จากนั้น เขาไม่ลืมจะพูดยกยอเย่เฉินว่า คุณเย่ คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจจริงๆ เย่เฉินพูดอย่างใจเย็นว่า พอเถอะ หยุดประจบประแจงได้แล้ว ด้านนี้คุณฉลาดมากกว่าฉัน รู้ดีว่าควรทำอย่างไร ฉันแค่มือสมัครเล่น จากนั้นเขายืดตัว พูดด้วยรอยยิ้ม การขาดทุนทางบัญชี สาม ปีหลังจากนี้ในตลาดอเมริกาจะนับเป็นคะแนนให้คุณ ภายในสองวันนี้ขอให้คุณสนุกที่อเมริกา เบอร์นาร์ดเอลโนกลับมามั่นใจอีกครั้ง ยิ้มแย้มพูดว่า ได้ คุณเย่ ฉันจะทำตามคำสั่งของคุณ บทที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครึ่งชั่วโมงต่อมา ห้องแถลงข่าวทำเนียบขาวเต็มไปด้วยนักข่าว เจ้าหน้าที่ประกาศให้โลกรู้ การแถลงข่าวครั้งนี้จะใช้แถลงข่าวเหตุการณ์แบ็ควอเตอร์และเกาะไปมา หลังเบอร์นาร์ดเอลโนระเบิดความไม่พอใจในอเมริกา ความสนใจของสื่อมวลชนพุ่งสูงขึ้นอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ห้องแถลงข่าวแน่นขนาด บรรยากาศคึกคักยิ่งกว่างานวัด การแถลงข่าวครั้งนี้ยิ่งใหญ่เกินไป โฆษกหญิงสาวที่ปกติมั่นใจกลับรู้สึกตึงเครียดก่อนขึ้นเวที ตามรูปแบบพฤติกรรมและความเข้มแข็งทางจิตใจของเธอ แม้เธอจะพูดโกหกถูกคนทั้งโลกเยาะเย้ย ยังคงสามารถรักษาสีหน้าให้สงบ หัวใจไม่เต้นผิดจังหวะแม้แต่น้อย การแถลงข่าวของเธอ บ่อยครั้งเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่เธอยังคงไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย แต่พฤติกรรมปัจจุบันของเธอกลับแตกต่างจากรูปแบบปกติของเธออย่างสิ้นเชิง วันนี้เธอไม่สามารถคงความแข็งแกร่งไว้ได้ วันนี้เธอต้องยอมรับความผิดพลาดในนามรัฐบาลสหรัฐ เธอต้องกล่าวขอโทษต่อโลกในเหตุการณ์แบ็ควอเตอร์ ขณะเดียวกัน เธอต้องประกาศบทลงโทษที่สหรัฐกำหนดให้แบ็ควอเตอร์ เมื่อคิดถึงตนเองตั้งแต่เริ่มงานนี้ ไม่เคยก้มศีรษะยอมรับความพ่ายแพ้ วันนี้กลับไม่อาจควบคุมตัวเอง เธอรู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่ง แม้เธอไม่พอใจแต่ไม่อาจทำอย่างไรได้ สุดท้ายสำหรับเธอเป็นแค่โฆษกคนหนึ่ง ทัศนคติ ถ้อยคำ และมุมมองที่เธอกล่าวออกมาแต่ละครั้งล้วนถูกกำหนดโดยผู้บังคับบัญชา เธอทำได้เพียงปฏิบัติตามหน้าที่ เมื่อถึงเวลา เธอสูดหายใจลึกๆหลายครั้ง เดินเข้าไปในห้องโถง ทันทีที่เธอปรากฏตัว แสงแฟลชจากผู้สื่อข่าวกระพริบไม่หยุด เสียงกดชัตเตอร์ดังทั่วห้องโถงไม่ขาดสาย โฆษกสาวก้าวขึ้นเวที ปรับท่าทีกล่าวว่า ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การแถลงข่าววันนี้ ก่อนอื่น ฉันในนามรัฐบาลสหรัฐขอแสดงความเสียใจต่อนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุก่อการร้ายบนเกาะไปมา ผู้บริหารแบ็ควอเตอร์ระดับสูงคนหนึ่งเข้ามอบตัว เชื่อว่าเป็นการตัดสินใจส่วนตัวของเขาไม่เกี่ยวข้องกับแบ็ควอเตอร์ ทำให้การสอบสวนล่าช้า โปรดวางใจ หลังจากนี้เราจะดำเนินการสอบสวนเหตุการณ์นี้อย่างครอบคลุม ขึ้นมากล่าวคำขอโทษทันที ทัศนคตินี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง แต่ก็สมเหตุผล รัฐบาลสหรัฐตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล หากไม่ยอมรับโดยตรง จะยิ่งทำให้ปัญหาเลวร้ายมากกว่าเดิม โฆษกสาวกล่าวต่อว่า นอกเหนือจากคำขอโทษ เราขอใช้การแถลงข่าวครั้งนี้ประกาศให้โลกทราบ ตามคำสั่งท่านประธานาธิบดี เอฟ บี ไอ จับกุมผู้บริหารระดับสูงของแบ็ควอเตอร์ได้ทั้งหมด หลังการสอบสวนเสร็จสิ้น พวกเขาจะถูกส่งตัวให้ศาลดำเนินคดี ทันทีที่คำพูดนี้กล่าวออกมา กลุ่มคนต่างส่งเสียงโห่ร้องดังสนั่น ที่จริงทุกคนเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดคร่าวๆ พวกเขารู้การโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่เกาะไปมาเป็นการตัดสินใจของแบ็ควอเตอร์ รัฐบาลสหรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอเพียงสหรัฐไม่ปกป้องพวกเขา จัดการเรื่องนี้อย่างเป็นกลาง ทุกคนย่อมพึงพอใจ นั่นหมายความว่าเบอร์นาร์ดเอลโนลำพังเพียงตัวคนเดียวเป็นฝ่ายชนะการต่อสู้ระหว่างเขากับรัฐบาลสหรัฐ ส่งผลให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่ยอมรับในระดับโลกมากกว่าเดิม โฆษกสาวกล่าวต่อว่า เอฟ บี ไอ เริ่มสอบสวนแบ็ควอเตอร์ ระงับปฏิบัติการทั้งหมด เอฟ บี ไอ และกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิจะร่วมกันจัดตั้งทีมสืบสวนพิเศษ เข้าบริษัทแบ็ควอเตอร์วันพรุ่งนี้เพื่อดำเนินการสืบสวนอย่างครอบคลุม เราอายัดบัญชีและอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดของแบ็ควอเตอร์ในสหรัฐอเมริกา หลังการสืบสวนเสร็จสิ้น เราจะคำนวณความเสียหายที่แบ็ควอเตอร์ก่อขึ้นจากเหตุการณ์บนเกาะไปมาชดเชยให้เหยื่อ ระบบตุลาการของสหรัฐมักจะกำหนดบทลงโทษรุนแรงต่อบริษัทที่เกี่ยวข้องเสมอ ตัวอย่างเช่น ระบบขับขี่อัตโนมัติทำให้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งเสียชีวิตหนึ่ง ศาลสหรัฐปรับเทสลาเป็นเงิน สองร้อยสี่สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเหตุการณ์รุนแรงของสายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์ที่มาหลันหวังมาตลอดว่าจะเกิดกับเธอ ส่งผลให้เหยื่อที่ถูกทำร้ายรับเงินชดเชยหลายสิบล้านดอลลาร์ แม้ผู้เสียชีวิตทั้งหมดในเหตุการณ์ที่เกาะไปมาจะเป็นทหารรับจ้างของแบ็ควอเตอร์ แต่เกาะแห่งนี้ได้รับความสูญเสียมหาศาล แม้แต่เบอร์นาร์ดเอลโนยังถูกยิงที่ขา หากสหรัฐอเมริกาไม่ปกป้องแบ็ควอเตอร์ จัดการกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายครั้งนี้อย่างยุติธรรม แบ็ควอเตอร์ต้องรับผิดชอบเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ที่เบอร์นาร์ดเอลโนอ้างว่าใช้ไปกับการติดสินบนหมากุย เงินชดเชยนักท่องเที่ยวหลายสิบล้านดอลลาร์ ผลกระทบทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายสิบคนบนเกาะไปมา เงินชดเชยทั้งหมดควรคิดกับแบ็ควอเตอร์ จำนวนเงินทั้งหมดสูงมากจนเงินสดคงเหลือของแบ็ควอเตอร์ไม่เพียงพอ พวกเขาจะถูกบังคับให้ขายทอดตลาดทรัพย์สินที่ไม่ใช่เงินสดทั้งหมด เพื่อนำมาชดเชย นั่นหมายความว่าแบ็ควอเตอร์จะถูกทำลายอย่างไม่มีหนทางแก้ไข ทั้งในด้านสถานะและทางด้านการเงิน เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละ สิบ บาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ